ฉันกิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการเธอทำฉันกินมานอกสถานที่นะครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ
ครับผมเป็นของอุทยานดอยผาห่มปกนะครับ ที่เห็นข้างหลังนี่คือ
โอ
พญาเสือโคร่งนะครับ ผมกำลังบานสวยงามเลยนะครับ
้
ก็วันนี้มานอกสถานที่นะครับ นี่วันนี้มีคนมาแจมในรายการด้วย
เอ่อชื่อน้องอะไรคะ
ใครเอ่ย
หาเก็ต
ฮาเก้นนะคะ
น่าคุ้นๆนะครับน่าคุ้นๆ
<laughs>
โอเคครับ วันนี้เรามีสิ่งหนึ่งมานำเสนอครับผมเพราะว่าเรามาข้างบนนี้เรา จะทำอะไรกินก็ลำบากนิดหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เป็นกลางวันใช่ไหมคะกลางวันก็จะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะ เราจะกินอะไรดี เพราะว่ากลางคืนเนี่ย โปรแกรมก็ต้องคือแบบกินหมูกระทะใช่ไหมคะ แต่ว่ากลางวันเนี่ย แล้วก็ตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ แกกินอะไรกันดี ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราหาอะไรเมนูอะไรที่เราจะกิน
ครับวันนี้เราได้สั่งน้ำคั่วน้ำเงี้ยวพร้อมทานนะครับ เป็นของร้านครัวในสวนนะครับ
นี่นะ
ซึ่งเขาการันตีบอกว่าทำง่ายเหมือนต้มมาม่านะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย แค่มีเส้น มีแล้วก็ใส่นี่เข้าไปก็จบทานน้ำเงี้ยวได้เลย บอกเลยว่าเป็นน้ำเงี้ยวที่อร่อยมากๆ
เขาบอกว่าเป็นน้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายนะคะ อันนี้เป็นสูตรเชียงรายแบบต้นตำรับนะคะ ถ้าใครทานบอกว่าหลายๆที่มาเนี่ยน้ำเงี้ยวเชียงรายก็สุดยอดนะคะ วันนี้เรากำลังจะมากินในท่ามกลางบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามมากนะคะ
ใช่
แล้วก็บรรยากาศเย็นสบายค่ะตอนนี้
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะทำง่ายแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันแรกนะคะที่ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ในการกินน้ำเงี้ยวแบบว่าสะดวกสบายของเรานะคะ ก็คือจะมีแก๊สปิกนิกนะคะ แล้วก็หม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องต้มน้ำนะคะ เหมือนกับกินมาม่าเลยนะคะ ก็จะมีถ้าใครชอบลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้นมาทานได้ด้วยนะคะ แคบหมูนะคะ แล้วก็จะมีถั่วงอกกระหล่ำหั่นฝอยนะคะ ที่เราหั่นมาเรียบร้อยล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะมีผักชีต้นหอมอะค่ะ ที่เอามาโรยตรงหน้านะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือนี่นะคะ เส้นขนมจีนนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้วยจานนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จุดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูในหม้อนะคะ ที่เราพกมาด้วย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำนะคะ น้ำเป็นขวดนี้ค่ะ น้ำขวดลิตรแล้วก็เทลงไปก่อนค่ะ นี่ เทน้ำลงไปนะคะ แบบนี้ อ่า อันนี้ขวดแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมอีกนิดนึง เพราะว่ายังรู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปค่ะ อ่า แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะเติมเพิ่มหรือว่ายังไงเดี๋ยวเรารอนะคะ คือตอนนี้ใช้ไปหนึ่งขวดนะคะ อันนี้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่คนอนะคะ นะคนอ คนอหมูนะคะ หนึ่งก้อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ อ่า เห็นในหม้อนะคะ เริ่มบุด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 แล้ว เราก็จะใส่คนอลงไปหนึ่งก้อนค่ะ คนอซุปก้อนหมูนะคะ อ่า ลงไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอก้อนคนอละลายในน้ำเดือดสักครู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาใส่น้ำคั่วกันค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็เริ่มเดือดนะคะ แล้วก็คนอก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่น้ำคั่วน้ำเงี้ยวนะคะ นี่น้ำคั่วน้ำเงี้ยวก็คือวันนี้นางเอกของเรานั่นเองนะคะ พร้อมทานนะคะ แค่เติมลงไปในน้ำร้อนนี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่เราก็จะเทเลยค่ะ เทไป นี่บิดบิดนิดนึง อันนี้คือเราได้รับมาตอนเช้าๆเลยนะคะ นี่ อีกแค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอเดือดก็จะได้ ทานกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเดือดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำคั่วของเราที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่า ดูสีสวยมากนะคะ นี่นะคะ ทางร้านเนี่ย คือเขาหั่นซอยเลือดอะไรเงี้ยมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่มีไหมคะ มีทั้งหมูนะคะ มีเลือด มีมะเขือเทศที่สูตรน้ำเงี้ยวแบบเชียงรายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ เพราะว่าบางคนก็ชอบลูกชิ้นเหมือนพ่อปอนี่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องกินลูกชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวรอลูกชิ้นแล้วก็น้ำร้อนอีกนิดนึงเราก็จะกินเลยค่ะ ก่อนที่เราจะตักน้ำคั่วลงไปในชามนะคะ เราก็จะต้องเตรียมเส้นนะคะ อันนี้เส้นขนมจีนนะคะ ที่เราเอามาเองนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะใส่กะหล่ำปลีนะคะ ที่หั่น หั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ท็อปด้านบนนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมค่ะ นี่เราก็โรยไปนะคะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักน้ำคั่วน้ำเงี้ยวที่เราทำเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อืม เป็นไงคะพ่อปอหอมไหมคะ
อื้อหือสุดยอดครับหอมมาก
โอ้ นี่นะคะ
น่าทาน
สีสวยมากนะคะ ที่นี่เขาใช้เป็นน้ำคั่วที่ทำเองเลยนะคะ
เยอะ
ไม่ใช่เป็นน้ำคั่วแบบสำเร็จที่ขายตามท้องตลาด แต่อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ ของร้านครัวในสวนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวทางเราก็จะมีลิงก์ขั้นตอนการสั่งซื้อ หรือใครที่สนใจอยากจะลองทานดู หรือว่าอยู่คอนโดอยู่ที่บ้าน ก็สามารถสั่งทานได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ร้อนเลยนะคะ ใครชอบลูกชิ้น อ่ะ นี่ของพ่อปอ ก็ตักลงไป อึ๊บ นี่มีเลือดเลยนะคะ นี่ที่นี่เขาใส่มาให้เราแบบว่าครบครัน แค่ฉีกซองต้มน้ำนะคะ เหมือนมาม่าก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ นะคะ เลือดมีหมูนะคะ หมูสับ อ่า ก็ท็อปลูกชิ้นอีกนิดนึง นี่สีสวยมาก นี่นะคะ นี่น่าทานมากๆ หอมมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ
นี่ค่ะ นี่ของพ่อปอ นี่ของแม่น้อยนะคะนี่
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี
อ่า พ่อให้ดูสิ
่ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะทานกันนะคะ แต่ว่าก่อนทานเราจะใส่อะไรคะพ่อ
ใส่แค่หมูครับผมเพื่อเพิ่มความอรรถรสในความอร่อยนะครับ
อ่า หลายคนชอบทานแคบหมูด้วยนะ
โรยเข้าไปเลยโรยเข้าไปเลย
อ่า นี่นะคะ ท็อป นี่ โอเค เรามาชิมกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อื้อหือ
ใช่ไหม
ความแซ่บพอดีเลยครับ เครื่องถึงนี่ รสชาติ original
อืม
น้ำเงี้ยวเชียงราย
จะมีความเผ็ด ความเค็ม แล้วก็มีความเปรี้ยวของ อ่า มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะหอมกลิ่นเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ต้องไป อ่า ซื้ออะไรหลายอย่างมา คือที่นี่เขาทำจบทีเดียวเลยนะคะ ก็คือว่าใส่ทั้งเลือดใช่ไหมพ่อ มีเลือดคือแค่ฉีกนะคะ แล้วก็ต้มแค่นั้นเองค่ะ อ่า อืม
สุดยอด ย้ำอีกครั้งนะครับ ง่ายๆแค่มี แค่น้ำคั่ว พร้อมต้มน้ำใส่เส้นแค่นี้จบ ไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายๆเหมือนต้มมาม่าเลยนะครับ
อืม ใช่ ถ้าใครสนใจนะคะ จะสั่งไปทานที่บ้านที่คอนโด หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเชียงรายนะคะ ก็สามารถสั่งได้เพราะว่าทางร้านมีบริการนะคะ ส่งรถ ห้องเย็นค่ะ ถึงที่เลย ใครอยู่ที่ไหนจังหวัดไหน ใครอยู่ภาคใต้อยากทานน้ำเงี้ยวก็มีส่งนะคะ ภาคอีสานภาคอะไรก็ส่งได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าร้านเขามีบริการส่งถึงที่ อ่า ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
สะดวกสบายมากๆนะครับจะพกพาไปไหนก็ได้จะมาแคมปิ้งอยู่ที่ไหนก็กินน้ำเงี้ยวได้นะครับ
อืม เหมือนเราตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในบรรยากาศที่แบบว่ากลางอะไรนะพญาเสือโคร่งค่ะ ที่เชียงใหม่นะคะ หรือว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งไปทานได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงจะส่งลิงก์ให้นะครับแล้วก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับว่าจะสั่งยังไงนะครับตอนนี้ก็ขอตัวไปทานน้ำเงี้ยวสุดอร่อยก่อนนะครับผม
ค่ะ เธอทำ
ฉันกินนะครับผม
อ่า
ยังไงฝากกดติดตามกด
ค่ะ
subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเราจะทำอาหารเมนูอะไร หรือว่าจะมีสิ่งไหนมานำเสนอรอติดตามกันด้วยนะคะ
โอเคครับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย